สวัสดีค่ะ พบกับรายการ หนึ่ง นาทีกับพยาบาลมหิดล รายการที่เหมือนมีพยาบาลอยู่ใกล้คุณค่ะ โรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบ เป็นโรคยอดฮิตในผู้หญิงวัยทำงานนะคะ ในบางครั้งเนี่ยเราไม่สามารถที่จะลุกไปเข้าห้องน้ำได้ หรือทานน้ำน้อยนะคะ เราจะมีวิธีดูแลป้องกันโรคนี้อย่างไรค่ะ หนึ่งนาทีกับพยาบาลมหิดลเรามีคำตอบให้ค่ะ
กระเพาะปัสสาวะอักเสบส่วนใหญ่เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียของระบบทางเดินปัสสาวะ มักพบในผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย เนื่องด้วยผู้หญิงมีท่อปัสสาวะที่สั้นกว่า และบริเวณทวารหนักและช่องคลอดยังอยู่ใกล้กับปากท่อปัสสาวะอีกด้วย จึงทำให้เชื้อโรคต่างๆ เข้าไปในระบบทางเดินปัสสาวะได้ง่ายกว่า อาการ มีอาการปัสสาวะบ่อย ปัสสาวะไม่สุด มีอาการปวด แสบขัด แสบร้อนขณะปัสสาวะ ในบางรายอาจจะมีปัสสาวะเป็นเลือดร่วมด้วย การป้องกันโรคนะคะ หลีกเลี่ยงการกลั้นปัสสาวะ หากปวดปัสสาวะให้รีบไปปัสสาวะในทันที สอง ดื่มน้ำมากๆ โดยเฉพาะน้ำเปล่า โดยเฉลี่ยประมาณ สองถึงสาม ลิตรต่อวัน สาม ทำความสะอาดหลังจากปัสสาวะหรืออุจจาระอย่างถูกต้อง โดยทำความสะอาดจากทางด้านหน้าไปด้านหลังเสมอ สี่ ทำความสะอาดร่างกายหลังจากการมีเพศสัมพันธ์ ถ้าเราทำได้ดังนี้ เราจะห่างไกลจากโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบ แต่ถ้าหากมีอาการแสดงดังกล่าว ควรพบแพทย์เพื่อเข้ารับการตรวจวินิจฉัยและการรักษาที่ถูกต้องค่ะ
โรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบสามารถป้องกันได้นะคะ เพียงแต่เราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเราค่ะ จิบน้ำบ่อยๆ เข้าห้องน้ำบ่อยๆ ถ้าจะต้องออกไปนอกสถานที่พกขวดน้ำหรือที่รองนั่งนะคะ เพื่อที่จะได้เข้าห้องน้ำได้สะดวกมากขึ้นนะคะ ก็สามารถช่วยป้องกันโรคนี้ได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ